พร้อมนะคะ
พร้อมค่ะ
พี่มาเที่ยวกันเหรอคะ
เป็นชีวประวัติเขียนจากชีวิตพี่คนนี้ค่ะ คุณแต้วเขาเป็นนักเขียนชื่อดัง สวยนะคะ
สวยมาก สวยนะคะ
ใช่จ้ะ สวยมาก
ทำไมตอนนั้นพี่ถึงตัดสินใจเข้าร่วมอะคะ
เพราะอยากให้ทุกอย่างถูกต้อง อยากให้มีประชาธิปไตย สมัยนั้นมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะไม่เข้าร่วม
มองอะไรล่ะก้มหน้าลงไป
โหดเลยพี่ โหดเลย
เฮ้ยเออ แล้วช่วงนี้ทำอะไรอยู่อะ
ทำไมหนังเรื่องมึงติดต่อเข้ามา น่าสนใจเหมือนกันเว้ย มันเป็นหนังอินดี้ แต่มันก็น่าลองนะเว้ยเพราะว่าผู้กำกับเขาบอกว่าตอนที่เขาเขียนบทอ่ะเขาคิดถึงกูอยู่เลย
พี่ว่าแอนเข้าใจพี่ผิดอยู่อย่างหนึ่งนะ พี่ไม่ใช่ประวัติศาสตร์ที่มีชีวิตหรอก พี่เป็นแค่ผู้รอดชีวิต